สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแจกการตั้งค่านะครับ ของมือถือรุ่น realme หก ของผมนะครับ
Chegou a hora, solta o som.
ใครที่อยากจะตั้งตามก็สามารถตั้งตามได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่คนแบบจะตั้งตามเลยนะครับ มาดูกันที่การตั้งค่าในเกมกันครับ กราฟิกผมเปิดแค่ขั้นสูงนะครับ การตอบสนองผมก็ตามนี้นะครับ อยู่ที่ใครจะปรับยังไงเหมือนกัน การควบคุมผมก็เปิดแค่ช่วยเล็งและสโคปผมไม่เปิดนะฮะ ส่วนปุ่มยิงซ้ายผมก็ ผมเล่นบ้างผมไม่เล่นบ้างเหมือนกันนะครับ เปลี่ยนอาวุธด่วนผมก็เปิด ควบคุมอะไรก็อะไรแล้วแต่คนจะตั้งเหมือนกันนะครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้จะสอนอะไรบ้าง ยิงแบบใหม่อะไรปุ่มในเกมผมก็ตามนี้นะครับ ใครอยากไปตั้งตามก็ได้เหมือนกัน เก็บของอัตโนมัติก็นั่นแหละ <laughs> เสียงไม่มีอะไรมาก ก็หมดแล้วสำหรับตั้งค่าในเกม เราไปดูกันที่ตั้งค่าภายในเครื่องกันดีกว่าครับ อ่า ตอนนี้เรามาอยู่ที่การตั้งค่าภายในเครื่องนะครับ ผมก็จะปรับการตั้งค่าเพิ่มเติม ส่วนไอ้แป้นพิมพ์ไอ้นี่ <coughs> ความเร็วตัวชี้นี่ผมเคยปรับเป็นไอ้นี่นะ เห็นหลายคนเคยปรับกัน ผมก็เคยปรับ ถามว่าดีไหมมันก็ ก็ ก็ดีอยู่มั้ง ไม่รู้ว่าแต่ผมปรับมาตรฐานดีสุดแล้ว มันตั้งมา สำหรับรัฐบาลซอฟต์แวร์นะครับ ผมก็ต้องไปเปิดกันนะ ทุกคนต้องไปเปิดกันนะ ถ้าใครจะแบบปรับอะไรให้มันลื่นขึ้นอะไรเงี้ย อัตราเคลื่อนไหวของหน้าตานะครับ ผมก็ปรับเป็น ศูนย์จุดห้า ตอนแรกมันจะตั้งมาหนึ่งทุกคนทุกเครื่องหรือเปล่าวะ อัตราเป็นภาพผมเปลี่ยนเป็นปิดนะครับ สเกลระยะเวลาผมตั้งเป็น ศูนย์จุดห้า ส่วน ดี พี ไอ นี่ผม เจ็ดร้อยสิบเอ็ด นะครับ ตามคนถนัดเหมือนกันนะ ดี พี ไอ เนี่ย ใครจะตั้งยังไงก็ได้เหมือนกัน ไอ ซี เอ็กซ์ นี่มันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีก็อาจจะลื่นขึ้นอยู่มั้ง ผมไม่ได้ใช้นานแล้ว มันกินแบตแต่ก็เครื่องร้อนไวด้วย ก็น่าจะต้องลองไปปรับกันนะ รู้ <laughs> ที่ผมปรับก็มีแค่นี้นะครับ ไอ้เครื่อง realme หก ของผม ใครที่สงสัยอะไรก็เม้นถามได้นะครับ